เอามา เอามาเลยจะ มา มามา แม่มา โอ้ยบักหมาเอ้ย พี่จอดเอามาให้มามีเร็ว มามามาแม่จ๋อแม่จ๋อ เอ้ย เอามาเลยเอามากัดเอามาเลยเอาแป้งมาลูกมามามา เอาไว้ขัดนั่นขัดนี่เอามาเล่นทำไมเอามามามี เอาบอกกันนี่แม่ จอดมานี่เลย เอาให้แม่มาลูกมา แม่ขอแม่ขอเอาแม่ขอเร็ว เอามาให้แม่เอามาให้แม่มาหนูมาหนูกัดไปหมดทุกอย่างเลย จอด เอามานี่เลย จอดเอามานี่ เอาให้แม่มา โอ้เด็กดีอะเด็กดีเด็กดีมาให้แม่มาลูกมา เออ มานี่มามา ไม่พี่แจ๊คกินหญ้านั่นไปกินหญ้ากับพี่แจ๊คได้ลูก เอาหันดาบไปหาอ้ายเห็นทำไม ดาบไปอ้ายดมติ มักอยู่ได้ยามนี่ใบไม้มันงามดี ต้นมันคือมีหลายสีแท้เนาะ สวยดีใบไม้ ขุดต้นไม้ออกเบิดแล้วก็แปลนอยู่ ใหญ่ไว้คักเนาะออกจอดนะ สองสามเดือนที่แล้วยังได้อุ้มกันอยู่บัดนี้เอ้ยใหญ่ไว้คักเป็นบ่าวแล้วลูกข่อย ไม่ได้ตีตัวแม่หรอก ตีแม่เก่งเป็นหยังตบหัวคนหลุดได้นั่นมาตัวนี้ ตบหัวปั๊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 วเลย แม่ก็หัวเซย ลูกฉันเป็นคนดีคือว่านั่นบ่ อย่าไปหากินหมากอันนั้นเด้หมากสีแดงๆน้อยๆนั่นหมากไตเบี้ยนั่น วันนั้นอ้วกน่ะมันกินไปทั่วมันเอาอันนี่เด้อ แต่เห็นเบิ่งมันเป็นหน่วยน้อยๆแดงๆคือบักตองแรงนี่ไหม ใส่ละอยู่นี่ตัวนี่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  หมากไตเบี้ยได้บักจอด นี่นี่นี่เป็นหมากคือดอกไม้นี่นะ อีลอกปอกแป๊กนี่ ขิวขิวเหม็นคือยังนี่ บัดนี้บักจอดมันไปกัดบัดเนี่ย เมื่อมันอ้วกกันล่ะก็สิกินไปทั่วตัวหมาหน่อยเนาะมันเห็นเนี่ยมันก็กัดมันก็กินไปเบิด ก็อ้วกเป็นตัวละ หญ้ามองนี่คืองามแต่บางแม่เก็บไปให้อัน ไอ้เหมียวกันนะเอาหญ้าไปให้เหมียวหน่อยกันนะนี่เนาะ เอาหญ้าไปให้เหมียวกันนะ เอาไปให้พี่จอดด้วยพี่แจ็คด้วยเนี่ย หญ้าสวยเลยเนี่ย ไหน หญ้าสวยเลย อืม หญ้าสวยสวยเอาไปให้พี่จอด เอาไปให้พี่แจ็คก่อนเด้อ เอาให้พี่เหมียวด้วยเนี่ย เอาหญ้าไปให้เหมียวในบ้านก่อน นั่นน่ะ ลักหยังไปอีกเนาะหมอนั่นเอามานี่เลยเอาแปรงไปทำไมลูก ไปดูสิ เพิ่งตื่นนอนเลย นอนกลางเว้น หนาว ใส่เสื้อคลุมตัวใหญ่เลยออกบ้าน